จริงๆแล้วในแง่ของการไม่ว่าจะออกแบบผลิตภัณฑ์หรือบริการ ก็ใช้หลักการเบื้องต้นอย่างเดียวกันนะครับคือจริงๆแล้วเราจะต้องมองไปที่ว่า เราจะออกแบบผลิตภัณฑ์หรือบริการนั้นมาเพื่อใครก่อน แล้ว เราค่อยไปดูต่อนะครับว่าจะทำอย่างไรให้มันเข้าสู่กระบวนการ green หรือเป็น eco ได้มากที่สุด ซึ่งหลักๆเนี่ย เราก็มองอยู่แค่ว่า จะทำยังไงนะครับให้เกิดผลกระทบ ทั้งต่อตัวผู้ใช้ นะครับคือกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยหรือสิ่งแวดล้อมอย่างน้อยที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการที่เราเรียกว่าเอา 4R นะครับเข้ามาใช้ก็จะเป็นเกณฑ์เบื้องต้น ซึ่งกระบวนการทั้งหมดเนี่ยเราจะต้องมองตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ไปที่ปลายน้ำด้วยนะครับไม่ใช่ว่า มีแค่ท่อนใดท่อนหนึ่ง ซึ่งหากมีแค่ท่อนใดท่อนหนึ่งเนี่ยสุดท้ายความ green หรือว่าความเป็น eco มันก็จะไม่ประสบความสำเร็จ ต้องบอกว่าจริงๆ เราต้องเริ่มตั้งแต่ก่อนที่จะมีผลิตภัณฑ์ ต้องคิดก่อนนะครับว่ามันจะส่งผลกระทบ กับทั้งตัวสิ่งแวดล้อม หรือตัวผู้ใช้มากน้อยแค่ไหน พอมาถึงขั้นตอนการผลิตจริง วัสดุทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็ต้องให้สอดคล้อง จนกระทั่งส่งถึงมือผู้ใช้ เมื่อใช้เสร็จแล้วมัน จะต้องทิ้ง ปัญหาไว้ให้น้อยที่สุด อย่างที่เราพบเห็นที่เป็นคลิปที่เรียกว่าดังทั่วโลกก็คือ มีหลอดดูดกาแฟหลอดดูดน้ำเนี่ยอยู่ในจมูกของเต่านะครับ หรือไปตรวจปลาปรากฏว่าพบเป็นไมโครพลาสติกอยู่ในเนื้อเยื่อเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องระวังเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าณปัจจุบันก็เรียกว่าได้มีการให้ ทุกคนที่เกี่ยวข้องทั้งกระบวนการตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำเนี่ย ให้ความสำคัญกับความเป็น green นะครับ green ก็คือจะต้อง ให้มันเป็นธรรมชาติให้มากที่สุด ไม่มีสารเคมีตกค้าง หรือเป็นกระบวนการที่มันสามารถ ย่อยสลายได้ด้วยตัวมันเอง นะครับอันนั้นคือจุดที่เรียกว่าอยากให้สำคัญ อยากที่จะให้ทุกท่านให้ความสำคัญคือจริงๆแล้วทุกท่านเนี่ยช่วยกันได้หมด เพราะจะเห็นว่าในฝั่งของบริษัท ก็จะเริ่มมี ESG เข้ามาแล้ว ก็เรียกว่า สถานการณ์มันบังคับนะครับ เพราะเนี่ยทุกท่านก็ต้องตระหนักในมุมนี้เช่นกันครับ